คุณผู้ชมคะงานนี้น่าสนใจมากนะ เป็นงานแสดงสินค้าแว่นตาระดับโลก ครั้งแรกในประเทศไทยด้วยค่ะ น่าสนใจมากว่าจะมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีอะไรที่เกี่ยวกับแว่นตา รวมทั้งจะเป็นการเสริมบทบาทให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมแว่นตาในภูมิภาคอาเซียนด้วยค่ะ
ASEAN International Optics Fair สองพันยี่สิบห้า งานแสดงสินค้าและสัมมนาระดับนานาชาติ ด้านแว่นตาและสายตาที่ครบวงจรในภูมิภาคอาเซียน เตรียมเปิดฉาก เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครั้งแรกในประเทศไทย ต่อยอดอุตสาหกรรมแว่นตาและสายตาครบครัน รวมถึงเวทีเจรจาธุรกิจระดับนานาชาติ เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ
การจัดงาน ที่ใหญ่ระดับภูมิภาคเนี่ย นะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ มันก็จะช่วยนะฮะทำให้การทำงานนะฮะหรือว่าการ ประกอบวิชาชีพนะฮะการประกอบการนะครับนะฮะแล้วก็วิชาชีพทางด้านสายตาต่างๆเนี่ยนะครับเจริญรุดหน้าต่อไปนะฮะได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพครับ
ความน่าสนใจที่พลาดไม่ได้ภายในงานคือการแสดงสินค้าและนวัตกรรมของอุตสาหกรรมแว่นตา ที่รวบรวมผู้ประกอบการชั้นนำทั้งร้านค้า ผู้ประกอบการดูแลสายตา เจ้าของแบรนด์ทั้งแว่นกันแดด กระจกแว่นสายตา เลนส์ บรรจุภัณฑ์ อุปกรณ์สำหรับแว่นตา เครื่องมือและอุปกรณ์ด้านสายตาชั้นนำ สองร้อย ราย ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ณ หอ ห้าถึงหก Impact เมืองทองธานี